กูบ่ทุบ เข้าใจบ่เหี้ยกูบ่ทุบ
เอ้ยยังยังคิดอยู่ได้หั่นสิทุบหรือบ่ทุบ
ป้อนบัตรเข้าไปก่อน ตีบัตรมันออกมา บ่แพงมันนะ เจ้าคนน่ะเนาะ คนมันหนาเลย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดทุบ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 คนตีมาแล้ว
บ่ทุบได้บ่
คนตีมาแล้วคนตีมาแล
เจ้าค้อนได้บ่
้ว
เจ้าค้อนได้บ่
มีฮอดสาวพันบ่ เอ้ยน้อยแท้น้อยแท้โอ้หลาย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  หลายหลาย
ทุบบ่แม่นว่าสิจ่ายหมดใดแล้วพวกเอาไปซื้อหมูมาป้อนคืนได้ ของข้อย
ได้จักพัน
ได้หลายอยู่ แต่บ่กินเหล้ากินเบียร์แฮ่งสิได้หลายกว่านี้ สิบสอง สิบสองพัน กับสามพัน
เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะขอจบเพียงส่ำนี้ ขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ช่องตะมอง Channel แหน่เด้อ อ้าวบ๊ายบาย
อย่าหาทำนะ